การบันทึกข้อมูลการเบิกสินค้าของโรงแรม สามารถที่จะทำการบันทึกข้อมูลได้โดยคลิกไปที่เมนู Minibar Stock Issue ในหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการบันทึกข้อมูลการเบิกสินค้าของโรงแรม โดยจะแสดงสถานะ เลขที่เอกสาร วันที่ทำการเบิกสินค้า รายชื่อผู้อัปเดตข้อมูล แสดงข้อมูลรายการเบิกสินค้า ข้อมูลเพิ่มเติม สถานะ Approve และการยกเลิก ขั้นตอนในการใช้งาน Stock Issue นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้คลิกปุ่ม New Stock Issue จากนั้นให้ทำการบันทึกรายการเบิกสินค้า ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการระบุวันที่เบิกสินค้า โดยคลิกไปที่ช่องนี้นะคะ ก็จะปรากฏปฏิทินขึ้นมา จากนั้นให้ระบุวันที่เบิกสินค้าค่ะ ต่อไปให้ระบุเลขที่เอกสารในการเบิกสินค้า ต่อไปก็ให้ระบุข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเบิกสินค้า ต่อไปนะคะ ให้เลือก Item Code โดยคลิกไปที่ปุ่มนี้จะปรากฏรายการขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เลือกรายการสินค้าที่ต้องการเบิกสินค้าค่ะ ระบบจะโชว์ Item Name และ Unit Name ให้นะคะ ต่อไปก็ให้ระบุจำนวนที่ทำการเบิกสินค้า เมื่อระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม Add ระบบจะโชว์ข้อมูลให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ในส่วนของข้อมูลด้านล่างนี้นะคะ สามารถทำการแก้ไขข้อมูลและลบข้อมูลได้นะคะ เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลหรือลบข้อมูลทิ้งในหัวข้อนี้แล้ว ให้กดปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลให้ที่หน้าจอของ Minibar Stock Issue นะคะ ในการยืนยันข้อมูล Stock Issue นะคะ จะยืนยันข้อมูลได้ก็ต่อเมื่อช่อง Approve มีสัญลักษณ์นี้นะคะ หรือในกรณีที่ช่อง Approve นั้นว่าง แสดงว่ารายการนั้นได้ทำการ Approve เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะทำการยืนยันข้อมูลสินค้านะคะ ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยคลิกไปที่ Edit Issue Stock จากนั้นจะปรากฏรายการสินค้าที่เราได้ทำการเบิกสินค้าไปนะคะ เมื่อทำการเบิกสินค้าผิดสามารถที่จะกดปุ่มแก้ไขข้อมูลได้ หรือถ้าต้องการที่จะลบข้อมูล ให้กดไปที่ไอคอน Delete ค่ะ จากนั้นให้ทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ ระบบก็จะทำการอัปเดตข้อมูลใหม่ให้นะคะ เมื่อทำการตรวจเช็ครายการสินค้าที่ทำการเบิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Approve เพื่อทำการยืนยันการเบิกสินค้า จะแสดงกล่องข้อความนี้ขึ้นมานะคะ ให้กดปุ่มตกลงค่ะ เพื่อทำการยืนยันเบิกสินค้า เมื่อทำการยืนยันการเบิกสินค้าแล้ว สถานะนะคะ จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะคะ จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ในการค้นหาเอกสารการเบิกสินค้า สามารถเลือกค้นหาได้ตามช่วงเวลาที่ต้องการนะคะ และสามารถจัดเรียงข้อมูลได้ 3 แบบนะคะ ก็คือจัดเรียงตามวันที่เบิกสินค้า จัดเรียงตามผู้ใช้งาน จัดเรียงตามสถานะรายการ เมื่อทำการเลือกรายการสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม Show Stock Issue นะคะ ระบบจะทำการแสดงข้อมูลเอกสารการเบิกสินค้าให้ตามช่วงเวลาที่เราต้องการนะคะ โดยแสดงที่หน้าจอด้านล่างนี้นะคะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถบันทึกข้อมูลการเบิกสินค้าของโรงแรมได้แล้วค่ะ